สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ ค่ำนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมสกรกฎยอดชัย คุณกรองแก้วชัยกฤษและล่ามภาษามือในวันนี้นะครับ คุณสิริลักษณ์มณีรัตน์ครับ
ช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะคะก็เพื่อมารับฟังปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็มาแก้ปัญหาให้ตรงจุดตรงกับความต้องการของประชาชนพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือในสิ่งที่ขาดและจะมีการส่งเสริมต่อยอดในสิ่งที่มีอยู่ให้ยั่งยืนด้วยนะคะติดตามภาพรวมทั้งหมดจากคุณวรภัทร ภัททิยกุลรายงานสดมาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณวรภัทรคะเชิญค่ะ
ซึ่งแต่ละปัญหาก็เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ปัญหาก็อย่างเช่นปัญหายาเสพติดเรื่องของประปา แล้วก็เรื่องกองทุนหมู่บ้านครับผู้ชมครับ แต่ละปัญหานั้นก็มีปัญหาที่แก้ไขไปแล้ว และกำลังรอการแก้ไขกับการประชุมครม.สัญจรในครั้งนี้ครับ เริ่มกันที่การลงพื้นที่ของนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนนะครับช่วงเย็นวันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ละท่านก็ลงพื้นที่นะครับช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีได้ติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาที่หมู่บ้านตำบลมะขามเฒ่าเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอที่ออกแบบวิจัยพัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาข้อจำกัดของระบบประปาเดิมที่มีอยู่ทั้งระบบผลิตน้ำประปาการซ่อมบำรุงซึ่งช่วยให้คุณภาพน้ำใสสะอาดตามมาตรฐานซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับทำให้ประชาชนชาวบ้านไผ่จำนวน 213 ครัวเรือนมีน้ำใช้ครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าดีใจที่ได้มาพบกับทุกคนโครงการนี้ทำให้ประชาชนได้มีน้ำอุปโภคบริโภคใช้พร้อมสั่งเพิ่มเติมให้ดูแลเรื่องของค่าไฟการใช้โซลาร์เซลล์ก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายน้ำประปาไปทุกหมู่บ้านทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ
จนกระทั่งวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดโครงการน้ำประปาในวันนี้นะครับสามารถดื่มน้ำสามารถเอามาใช้ได้นะครับก็ดีใจแล้วก็ได้มีการสั่งการเพิ่มเติมว่าต้องดูแลเรื่องของค่าไฟด้วยเหมือนกันใช้โซลาร์เซลล์นะครับก็หวังว่าอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะกระจายนะครับน้ำประปาไปทุกๆหมู่บ้านทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้อย่างมีความสุขก็ต้องขอขอบคุณท่านสสสมเกียรติไว้ก็เป็นช่วยผู้ช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะครับโดยไม่ลืมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ส่วนปัญหายาเสพติดรัฐบาลให้ความสำคัญทั้งการกวาดล้างจับกุมการยึดทรัพย์รวมถึงการบำบัดโดยครอบครัวและชุมชนต้องมีความเข้มแข็งต้องช่วยกันดูแลไม่ให้ผู้บำบัดกลับมาเสพยาเสพติดอีกซึ่งรัฐบาลกำลังกวาดล้างยาเสพติดครั้งใหญ่ทั่วประเทศนำร่องที่จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งเป้าภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดสีขาวปราศจากยาเสพติดแล้วก็จะนำไปขยายผลในทุกพื้นที่กันต่อไป นะฮะสำหรับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราชให้กับผู้เช่าที่ได้รับอนุญาตให้เช่าที่ดินราชพัสดุจำนวน 993 แปลงเนื้อที่ประมาณ 676 ไร่ในพื้นที่จำนวน 6 หมู่บ้านประกอบด้วยบ้านหินเพลิงบ้านคลองหินปูนบ้านมะค่าโพรงบ้านหินเพิงเหนือบ้านคลองยาตำบลวังไทรแล้วก็บ้านคลองยางตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับโดยได้ทำความเข้าใจกับราษฎรผู้ถือครองที่ดินและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมีการตรวจสอบการสอบสวนสิทธิ์การครอบครองตามหลักเกณฑ์และกฎหมายซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและก็ที่ดินทำกินและการบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ส่วนท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนางสาวจิราพรสินธุไพรในฐานะกำกับดูแลได้ลงพื้นที่มาติดตามการดำเนินงานด้วยตนเองครับที่อำเภอปักธงชัยและอำเภอเสริงสางซึ่งเป็นกองทุนหมู่บ้านที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า 20 ปีให้พี่น้องประชาชนได้คิดลงมือทำแล้วก็ตัดสินใจด้วยตนเองตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน ขณะที่ปัญหาที่ได้รับฟังจะนำไปสู่การพัฒนายกระดับและตอบสนองความต้องการของประชาชนนอกจากนี้ครับกองทุนหมู่บ้านยังเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับนโยบายต่างๆของรัฐบาลทั้งปัญหาหนี้นอกระบบและนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นจุดการอำนวยความสะดวกสำหรับการลงทะเบียนนโยบาย OPOS ซึ่ง เป็นหนึ่งครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลครับ
ดำเนินการแล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆ ซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นนโยบายในการยกระดับกองทุนหมู่บ้านให้ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนนะคะ ได้เป็นแหล่งเงินทุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ยังจะช่วยในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งก็เป็นนโยบายสำคัญภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วยค่ะ
ทางด้านนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ลงพื้นที่ที่ที่ว่าการอำเภอบัวใหญ่ติดตามการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับสั่งการให้กรมชลประทานเร่งขุดลอกอ่างเก็บน้ำที่ใช้มานานเพิ่มความจุในการกักเก็บให้ใช้งานได้เต็มศักยภาพแล้วก็ปรับปรุงเส้นทางและภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำเพื่อให้ได้ใช้งานอย่างอเนกประสงค์ครับ อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีแต่ละท่านลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้นจุดที่เรายืนรายงานอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาแต่ละท่านก็จะมาพบกันเพื่อสังสรรค์เรียกว่าเป็นการพบปะการเลี้ยงอาหารรับประทานอาหารค่ำนะครับหลังจากไปลงพื้นที่รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนกันมาแล้วก็อาจจะมีการคุยปัญหาก่อนการนำเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้ด้วยเพราะแต่ละเรื่องนั้นเป็นปัญหาที่พี่น้องต้องการการสนับสนุนและผลักดันครับทั้งหมดคือ บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวรพัฒน์นะคะ สดมาจากนครราชสีมา แล้วก็พรุ่งนี้ตามกันต่อนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่
ครับ
หลายเรื่องนะคะ ที่จะมีการนำเสนอนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องการนะคะ แล้วก็จะต่อยอดต่อไปด้วยนะคะ
ติดตามได้ทาง NBT News ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ